โปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับ MV Music Box ชุดเพชรน้ำเอก เพียงคุณซื้อ MV Music Box ชุดเพชรน้ำเอกที่รวบรวมบทเพลงอันทรงคุณค่าถึง 2,000 เพลง จากราคาปกติ 1,990 บาท วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น ย้ำของขวัญน้ำเอกกับราคาสุดพิเศษแบบนี้ สั่งซื้อง่ายๆ เพียงแค่แอดไลน์ @MVmall.